โอเคนะครับ ในบทที่ สิบสี่ นะครับ Table นะครับผม Table นะครับ เขียนก็มีรูปแบบการเขียนไม่ยากนะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างนะครับ Table มา หนึ่ง ตัวนะครับนะครับ ตารางนะครับ เป็น list ข้อมูลนะครับนะฮะนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นคอลัมน์นะครับนะคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามคอลัมน์สี่นะครับ คอลัมน์ห้าแล้วก็จะเป็นแถวนะครับ แถวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ table มาทำเป็น layout ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสมัยนั้นนะครับผมนะครับ ก็ทำนะครับ แต่สมัยนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะใช้โค้ดเยอะไปหน่อยนะครับ เลยไม่ทำนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับ สมัยนี้ยุคนี้นะครับ เขาจะออกแบบนะครับ layout โดยใช้ div กันนะครับ มันมันมันยังไงล่ะ คือมันประหยัดโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดสรรโค้ดนะครับ เป็น ไอ ดี เป็นคลาสนะครับ ให้ดูมีระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ วิธีการเขียนตารางก็ไม่ยากนะฮะ ก็ table นะครับ table นะครับ slash table แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็กำหนดคุณสมบัติมันนะครับ เป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กว้างเท่าไหร่นะฮะ กว้างเท่าไหร่ยังไงนะครับ นะครับ border ผมให้หนึ่งนะครับ นะครับผม ที อาร์ นะครับ แล้วก็ slash ที อาร์ แล้วก็ ที ดี ที ดี นะครับ ลำดับที่ผมจะลองดูนะครับผมนะครับ ชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ชื่อที่อยู่นะครับ ที่อยู่นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับผม โอเคนะฮะ ขึ้น ที อาร์ ใหม่นะครับ ขึ้นแถวใหม่ ขึ้น row ใหม่นะครับ อันนี้ก็คือ ที อาร์ แล้วก็ slash ที อาร์ นะครับ ขึ้นแถวใหม่นะฮะ อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะครับ ก็จะคือแถวส่วนหัวตรงนี้นะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่สองก็ขึ้น ที อาร์ ใหม่นะครับ ก็ก็วางนะครับ ปังนะครับ ชื่อนามสกุลอันดับที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ชื่อนาย เอ บี ซี นะครับ ที่อยู่ก็อะไรก็ได้แต่เรา เบอร์โทร อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองรันกันดู นี่ฮะ ก็จะเป็นรูปตารางแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดสไตล์ให้มันก็ได้นะครับกำหนด ไอ ดี กำหนด class ไอ ดี นะครับ class ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขียน ไอ ดี มากำหนด เอ่อ ที อาร์ ที ดี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้หมดนะครับ นะครับ ในส่วนนี้นะครับผม อันนี้ก็คือ เอ่อ ตารางนะครับ ตารางนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะใส่สี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใส่เป็นสีอะไรล่ะ สีแดงนะครับ บี จี Color นะครับ ในส่วนของแถว แถวแรกนะครับ ก็เซฟแล้วก็ลองรันใหม่นะครับ ก็จะได้สีแดงนะครับ ก็ไม่ยากนะ ผมคิดว่าไม่มีอะไรยากหรอก ภาษา HTML ก็คือเป็นพื้นๆนะครับ ก็ table นะครับ ที อาร์ ที อาร์ ที อาร์ แล้วก็ ที อาร์ ที อาร์ เปิด ที อาร์ ปิด ที อาร์ เปิด ที อาร์ ปิดนะครับ โอเคนะฮะ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ นะครับผม ในส่วนนี้โอเค หรือจะเอาแบบนี้นะครับ แบบเรียงข้อมูลแบบ แบบสอง สองอย่างนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่น ผมจะเอาแบบว่าให้เรียงชื่อ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเนี่ย จะเอาแค่ที่ชื่อกับอะไรอะ โอเคนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมลองก๊อปวางดู โอเคเห็นไหมครับมันก็จะ วางเรียงสีสลับกันนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมา ใส่อะไรครับใส่ชื่อ นะครับใส่เอ่อ ที่อยู่อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับใส่เอ่อ เบอร์โทรเนี่ยนะฮะ นะครับผมก็ทำได้เหมือนกัน ชื่อเอ่อ ชื่อก็จะเป็นวุฒิศักดิ์ซอฟนะครับ ที่อยู่ก็อาจจะเป็นเอ่อ นะครับ อะไรล่ะจังหวัดชลบุรี เบอร์โทรก็นะครับ โอเคนะฮะ เนี่ย นะครับ เอาอีเมลตรงนี้ อีเมล อะไรล่ะ support เอ่อ support at นะครับ แจ้งรายละเอียดนะครับผม